อยู่วงการมาสามสิบห้าปี
อืม
ถามจริงนะ
อืม
รอดมาได้ยังไงวะบางทีบางครั้งนางนางโดนแบนมาก็เคยโดน
เอา
โดนสมาคมนัก
แบนนะ
อ๋
ข่าวบันเทิงแบนอย่างนี้หรอ
โดนแบนเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ อุ้ยหละโอ้โหนาน
เรื่อง
เมื่อก่อนนักข่าวคืออิทธิพลที่สุด
มาก
ใช่ใช่
ใช่
ของวงการพวก
ใช่
ใช่ถูกต้องใช่
เรานะ
ใช่
แต่มันก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะวงการมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เคยโดนแบนจากเรื่องอะไรแคท
มันเป็นการเข้าใจผิด
อืม
ยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นการโอ้โหมันเกือบยี่สิบปีได้แล้วมั้งมันนานแล้วแล้ว
อืมอืม
อืม
แบบน้องๆนักข่าวสมัยนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยเขามีเรื่องนี้ด้วยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูเกิดไม่ทัน
มันนานแล้ว
<laughs> หนูเกิดไม่ทันแล้วลูก
<laughs> ห่วงหรอกลูก
แต่ก็คือทุก
<laughs> แต่มันไม่มีอะไร
เออ
แต่ตัวเองเป็นคนที่ผ่านใช้สติในการผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดมานะ
มันมัน ใช่คือแบบจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมากอะไรอย่างงี้คือจริงๆแล้วตอนนั้นนะคือมันมีมีงานสามงานแล้วงานสุดท้ายถ่ายทอดสด
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วงานแรกมันเลทแล้วแล้วแบบเราก็ต้องรีบไปแล้วเรารอคือจริงๆแล้วเนี่ยลงไปสัมภาษณ์กับนักข่าวแต่ว่านักข่าวเขาสัมภาษณ์ศิลปินอื่นอยู่
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยเราเรา
เราต้องรีบไหม
รอรอยี่สิบนาทีแล้วเฮ้ยเราต้องไปแล้ว
เออ อืม
ก็เลยไป
อืม
มันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดว่าแคทไม่ให้
เข้าใจผิดอ๋
อ๋
สัมภาษณ์
อ
แค่นี้เอง
อเรามี
แต่มัน
ซึ่งมัน
งานต่อเนื่องเน
ฮะ
ใช่มันมีงานต่อก็เลยต้องไป
อะแล้วเป็นรายการสดด้วย
ฮะ
ซึ่งมันก็แบบมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรอกแต่
เออ
โอเค
ว่าเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า
ก็มันผ่านมาแล้วล่ะ
อ่าก็มันผ่านมาแล้ว
มันผ่านไปแล้ว
คุณยายแคท
ไม่มีอะไรละ
แบบจริงๆแล้วทุกอย่างโอเค
ต้องยอมรับนะหุ่นนางยังเป๊ะ
อืม
ค่ะ
หน้านางยังเป๊ะ
ใช่
แต่สิ่งที่เธอดูคือ
พยายาม
อืม
ค่ะ
เรื่องผมของเธอ
อ่าใช่
จริงๆคนเราทุกวันนะเอาตรงนะยิ่งเราอายุเยอะขึ้นเยอะ
ผมก็จะบาง
เรากำลังมาคุยกันตอนเลขสี่ไปปลายแล้วนะที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ยเลขสี่ไปปลายนะ
อืม
<laughs>
ไม่ใช่สี่ต้นๆด้วยนะ
ครับ
โนไปปลายแล้วค่ะ
สี่ไปปลายซึ่งแม่เราดูลูกเราสิผมหนาเห็นไหมเด็กรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นเห็นไหม
ใช่เด็กๆผมหนาดำ
อ่า
เด็กแบบว่าวัย
ขับเลยอะ
ผม
รุ่นเด็ก
เออ
ดกมาก
ซีรีส์วายเนี่ย
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์